ฉายมาดู เดี๋ยวเราจะตัดวิธีจะตัดไม้ตัวนี้ให้เอียงนะครับให้เฉียง เราให้เฉียงแค่ไหนมาใกล้ๆเราก็ขีดเส้นไปขีดเส้นให้เอียงไปเลยเราเอียงแค่ไหนเราขีดเส้นไปตามนั้นนะครับแล้วเรามาทำจิกก็คือว่า เอาตัวเนี้ยไปทาบกับไม้แต่ว่าไม้ตัวนี้ยังไม่ได้ยิง ครับ เราก็มาทาบตามเส้นเลยเส้นที่เราต้องการ นะครับ ให้พอดีกับเส้น แล้วเราก็มาทำเอาไม้ตัวนี้มาล็อกกั้นไว้เป็นรั้วนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปตัวนี้คือทำไว้แล้ว หลักการของมันก็คือขีดเส้น ให้เอียงตามที่ต้องการก่อนแล้วมาทาบกับตัวไม้ตัวนี้เดี๋ยวจะไปเข้ากับตัวเครื่อง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเบรกไม่ให้ไม้ ย้อนกลับมาข้างหลัง นะครับ อันนี้เป็นจิกที่ทางจิตอาสาคุณแอลเนี่ย ได้ทำเอาไว้นะครับ เราก็จะได้ไม้นะครับ ตามความเอียง อันนี้จะเป็น ไม้ด้านขาหลังของเก้าอี้นะครับ จิตอาสามาร่วมงานเดี๋ยวตอนนี้พักเที่ยงเดี๋ยวเรามาดูวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นขาเก้าอี้ ตัวนี้เราต้องการตัดไม้ให้เอียงนะครับเพราะว่าเลื่อยวงเดือนนี่มันไปตรงมันเอียงไม่ได้มันมีรั้วอยู่เพราะนั้นเราจะมีวิธีทำจิกนะครับ หลังซูมมาที่จิกกัน วิธีทำจิกนะครับ เราก็ซอยไม้15มิลหรือ10มิลก็ได้ความกว้างนะครับก็คือให้เกินตัวนี้ไว้ ให้รู้ว่าไม้ตัวไกด์เนี่ยเอียงได้เราก็ตั้งที่ไปที่รั้วก่อนคือเราซอยไม้ตรงนี้ออกมาแล้วอันนี้ว่าเราจะเอาเอียงเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็สายว่าจับไม้ตรงนี้สมมติว่าไม้ตรงนี้ยังไม่ได้ยิงนะครับ จับไม้ตรงนี้เอียงก็ตามเส้น เอาขีดเส้นไว้ก่อนก็ได้ว่าเราจะเอียงแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราขีดเส้นไว้แล้วอย่างเงี้ย พอเราเอียงเราต้องการให้ปาดเอียงไปแค่นี้เราก็ขีดเส้นไว้เราทำไม้ล็อกแต่ตัวนี้จะล็อกกันที่ว่าเราไม้มันหลุดไปข้างหลังเราก็จะล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปดูไม้ตรงนี้ว่ามันจะเอียงไม่เอียงเพราะว่าไม้รั้วตรงเนี้ยมันจะเข้านะครับมันจะเข้ารั้วไปตามธรรมชาติของมันก็คือไปตามตรงแต่ไม้ที่อยู่ฝั่งเนี้ยมันจะเอียงไปโดยอัตโนมัตินะครับเวลาที่เราเลื่อยออกไปนะครับ เราจะได้ไม้เอียง นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำจิ๊กไม้เอียงซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เราให้ดู2แบบเดี๋ยวพี่เอกกับพี่วิรศักดิ์สาธิตให้ดูในการใช้งาน นี่พี่เอกแห่งสุขสวัสดิ์กับพี่วิรศักดิ์ฮิตาชินะครับ เราก็จะได้ความเอียง ของตัวไม้ตามขาที่เราต้องการครับตอนนี้เราจะไปทำเป็นขาเก้าอี้เพื่อว่าเราต้องการความเอียงตัวนี้เวลาที่เด็กนั่งพิงนะครับ โอเคครับผม